สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อพลอยเลยครับวันนี้ได้ตำซั่วหนวดหมึกกระดอง ผักกับกะนี่นี่สลัดกับไอ้แม่ผักคาแล้วก็นี่มะเขือเทศราชินีมาแซ่บๆกันเฟรม <laughs> เอาเลยเฟรม ลุยโอ้ยสมปากแล้ว
อืม เป็นไงพ่อ
อืม
อืมครับ
กรุบๆเลย
บ่เหนียว
อืม ม่วนเอาเลยนะ
เออ
อืม อืม โอ้ เส้นเหนียวดีแท้ขนมจีน
อืม คิดผิดแต่เฟรมใส่เสื้อตัวนี้มา
ที่ขาวบ่
ครับเปื้อนเลย
<laughs> ดีป่ะ เส้นขนมจีน อืมผักขา บ่ต้องย่านเบิดขนมจีน นี่มาเสริมมาอยู่
สำรอง
<laughs> อืม เขียวแต่มันดีตายแล้ว โอ้เกือบความ อืมพี่ หนวดมันอยู่ข้างหน้าพี่
ตรง
เพิ่มมันกินบ่อืมคนเอาเลยเพิ่ม
ครับ
อืม อืม เอาบัดนี้ อืมแม่นบักกะถินอืม ลูกสอนสดเนาะในบักถินเนาะ
มันก็มันต้องใช้ช้อน
มันหยิบเออมันหยิบบ่ได้ อืม หันมารอบนี้เกลี้ยงตับ
ของมันแซ่บนะ
แซ่บแซ่บอืมหนวดสุดท้ายบ่นี่อืม
อืมหมดแล้ว
เข้ากันในผักขากับ ตำซั่ว มันหอม อืมเกลี้ยงเลยไม่ใช่
บ่กินได้มัน <coughs> ของแซ่บนะ
บ่เผ็ดเนาะกำลังพอดี
ครับ
แซ่บ
กำลัง พอดีแซ่บ
อืม อืมมามื้อนี้ฮอดเหลือแต่ผัก
โอ้ย บีบ ถูก
<laughs> เข้าตา มาแม่ม
ถูกเสื้อนี่
<laughs> ใส่เสื้อขาวมาพอดีดิมาเอาเลยครับอิ่มแล้วสิพาไปนะครับผู้ใดมากินนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนิ่มพากินด้วยครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะพ้อมื้อหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ